ใครที่กำลังมองหาแนวทางการอัพแกเรตเบลหน้าคู่สาย one-two สุดแกร่งที่มาพร้อมกับความเร็ว และแนวทางการเล่น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ และนี่ก็คือค่าพลังของแกเรตเบลครับ ก็ Attacking Awareness จะอยู่ที่ 86 นะครับ ก็เหมาะกับการเล่นหน้าคู่มาก ๆ เลยนะ ค่าพลังเลี้ยงบอล 3 อย่างสีฟ้าหมด จบสกอร์ 90 นะครับ ค่าโค้ง 85 เนาะ แล้วก็จุดเก่งของเราก็คือ Speed กับ Acceleration แล้วก็ Kicking Power นะครับ จะวิ่งไวมาก แล้วก็การออกตัวก็รวดเร็ว เตะก็แรงนะครับ ความแข็งแกร่งอยู่ที่ 90 balance ก็ดีนะครับ 92 เลยนะ ส่วนสกิลที่ควรใส่นะครับ ก็จะแนะนำเป็นปั่นไกล Through Passing เหมาะกับคนเล่นหน้าคู่นะ จังหวะแทงทะลุช่องให้เพื่อนอะไรเงี้ย แล้วก็ one touch pass zone through double touch นะครับผมนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนวิธีการอัพนะครับ เราก็จะไปอัพแบบนี้นะ อย่า shooting 4 นะครับ dribbling 7 แล้วก็ dexterity 12 รองเท้า 10 แล้วก็กระโดด 4 นะครับ ก็จะได้ค่าพลังตามนั้นเลยนะ ส่วนเม็ด booster นะครับ ก็จะใช้เป็น Striker Instinct นะครับผมนะ เดี๋ยวเราไปดูแนวทางการเล่นของแกเรตเบลสายนี้กันดีกว่าครับทุกคนไปก่อนจะไปดูคลิปกัน ใครที่สนใจเติม eFootball ผมขอแนะนำ Mangpor ปลอดภัยผมก็ใช้อยู่ ใครที่สนใจกดหน้าโปรไฟล์ได้เลย อย่าลืมนะครับ ที่จะเติมเกมคิดถึง Mangpor จุดเก่งหลักๆของแกเรตเบลสายนี้เลยนะครับ ก็คือเรื่องของความเร็วนะครับ การออกตัวแล้วก็การวิ่งตัวเปล่าหาพื้นที่นะ หรือว่าจังหวะกระชากบอลนะครับเขาจะวิ่งได้เร็วมากๆเลยนะ เราก็สามารถแทงทะลุช่องแบบตามในคลิปได้เลยนะครับ ถ้าเราเห็นเขาว่างหรือว่ามีพื้นที่นะครับผมบวกกับ Kicking Power ที่ให้มาเยอะมากนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าเบลเนี่ยสามารถยิงหลอดม่วง ยัดหน้าแสกประตูเข้าไปได้เลยนะครับนั่นก็คือจุดเก่งหลักๆเลยนะครับ เตะแรงวิ่งไวนะครับ แล้วก็ใครที่ชอบเล่น one-two หรือแบบทำชิ่งขึ้นลูกศรใต้เท้านักเตะเนี่ยก็จะทำได้ดีมากๆเลย ถ้าค่าพลัง speed กับการออกตัวประมาณนี้นะครับผมนะ เห็นไหมสังเกตได้ว่าเราแทงบอลให้เขาจะวิ่งออกตัวมาเอาบอลได้เร็วมากเลยนะครับ การเล่นหลักๆ ก็จะไปเน้น one-two นะครับหรือแทงหลุดทะลุช่องให้แกเรตเบลนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับก็คือเรื่องของความแข็งแกร่งนะครับที่จะเห็นกันได้ชัดเลยจังหวะการพิงจังหวะการปะทะนะครับยกตัวอย่างช็อตนี้นะ นี่คือถ้าเป็นนักเตะบางตัวอย่างโอเว่นนะครับอาจจะโดนเบียดปะทะแล้วก็อาจจะเสียหลักได้ฟาวล์หรือบางทีก็อาจจะเสียหลักไปเลยอะไรเงี้ยแต่กลับกันครับแกเรตเบลจะมีลูกดื้อนะครับบวกกับความแข็งแกร่งของเขาอะไรเงี้ยมันจะทำให้เราเนี่ยบังบอลแล้วก็พาตัวเองไปยิงได้นะครับก็ตามในคลิปที่ขึ้นเลยนะ หลักๆของการเล่นเบลก็จะมีประมาณนี้นะครับ จุดเก่งเด่นๆเลยคือความเร็วและความแข็งแกร่งนะครับ เหมาะกับคนที่ชอบ one-two เหมาะกับคนชอบแทงทะลุช่องแบบไหลยาว หรือว่ามีพื้นที่ว่างแล้วก็แทงให้เบลวิ่งโฉบเอาบอลนะครับ แล้วก็มีความแรงของแรงเตะเนี่ยลูกเตะที่รุนแรงมากนะครับ ก็คือให้มา 90 กว่าเลยนะ สามารถยิงยัดหลอดม่วงแสกหน้าประตูได้แบบนี้นะครับนี่ แล้วก็เรื่องของการครองบอล3ค่าพลังก็พลิ้วมากๆเลยในตำแหน่งของกองหน้าถ้าเทียบกับหลายๆคนนะครับบวกกับความแข็งแกร่งอะไรเงี้ยนะครับแต่จุดเก่งก็คือนั่นแหละตามที่พูดไปนะครับคือการแทงทะลุช่องการ one-two นะครับกับแรงเตะที่เยอะ ส่วนจบสกอร์ 90 ทำไมเอามาน้อยจังพี่ทำไมไม่เอา 94 95 ใช่ไหมคือเวลาเราเล่นนักเตะที่มีความเร็วครับทุกคนเราไม่ค่อยได้ยิงนอกกรอบกันแบบไกลๆอยู่แล้วเนาะเราจะเน้นยิงแบบระยะประชิดหรือว่ามัน one-two มันหลุดมันได้ยิงจ่อๆกันอยู่แล้วนะครับผมก็เลยคิดว่าการจบสกอร์แค่ 90 เนี่ยมันก็เพียงพอแล้วนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วอยากดูตัวไหนอยากดูอัพตัวไหนที่ผมมีอยู่ใน ID นะครับก็เม้นต์มาได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะเอาไปทำเป็นคลิปต่อไปนะครับ